สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กับเฮาป่าหาเห็ดอีกคือเก่าแล้วเด้อจ้า
จ้า
มื้อนี้เป็นแนวว้าลืมถอดแว่นกันแดดโอ้ยยานแต่มีเทพี่น้องจ้า
โอ้ย
<laughs> เอาเอาตามกันไปนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ได้ละมานเผื่อนะพี่น้องจ้า อู้ยพี่น้องจ้าดีใจหมด คิดว่ามันเห็ดกินได้พี่น้อง ที่ไหนได้เห็ดเมาค่ะพี่น้องเห็ดเบอร์นะคะนี่ กินไม่ได้นะคะกินไม่ได้หมายถึงว่ากินไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋า เห็ดเมาค่ะโอ้โห ดีใจหมด <laughs> นึกว่าเห็ดโคนที่ไหนได้ดีใจเก้อเลยค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เจอเห็ดอีดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเพิ่นถือแทะพี่น้องโอ้แต่อีดูต้นซาดแท้พี่น้อง
อือฮึ
อือหือเห็นเห็นจ้ะล่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นถือ <laughs> เพิ่นถูกเพิ่นโดนแทะนะคะพี่น้องจ๋าโดนกิ้งกือแทะ
ก็เลย
<laughs>
อ้าว
เจออีละพี่น้องจ๋าดอกเดี่ยวโคโลจ้ะพี่น้องค่ะ งามค่ะพี่น้อง งามอีหลีเด้พี่น้องจ๋า งามแบบเฮี้ยนๆค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังไม่เฮี้ยนมากเท่าไหร่นะคะพี่น้องจ๋าสวยค่ะ
โอ
อู้้ขายังใหญ่เลยค่ะพี่น้องจ๋า สวยค่ะพี่น้อง ดีกว่าไม่ได้เก็บนะพี่น้องเนาะเฮี้ยนก็ช่างมันเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> เจออีแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นหลีอยู่นะคะพี่น้องคุณนะคุณนะดอกนี้พี่น้องคุณนะ
ได้อยู่
จะเอ <laughs> จะเอ อยู่เตอเบิดตองค่ะพี่น้องจ๋า
สามดอก
เออ
นี่ด้วย
<laughs> งามค่ะพี่น้องจ๋าอุ้ยตื่นเต้นอีละพี่น้องอ่ะได้ตื่นเต้นอีละ
อะไรได้
เออได้ตื่นเต้นอีละจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยงามค่ะพี่น้อง
อืมตะปุตะปิ
เอ้ยกำลังตุมุติมิเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่นนะ เอ้ย
ดอกนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นจ้า ตื่นเต้นจ้าอู้ดอกนู้นอีกดอกหนึ่งด้วยนะ อุ้ยกำลังโผล่อุ้มกำลังโผล่ โอ้มีแรงผลักดันอีกแล้ว
โอ้สลองมีดไหมผมเนาะ
ได้สลองมีดใหม่ <laughs> เอ้ย
นี่นี่นี่ต้องเอาซะแล้วไม่เอาไม่ได้
เชื่อ ต้องเอาไม่งั้นเป็นเห็ดเบบีเน่า
เดี๋ยวนี้เน่า
เบบีเน่าเบบีเน่าหมายถึงว่า คนอื่นเข้ามาเขาเอาค่ะพี่น้องเขาเก็บค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเบบีเน่าได้สามดอกค่ะ ตรงจุดนี้จ้ะพี่น้องจ๋า มาเจอเห็ดสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องใหญ่เพอเวออยู่จ้ะพี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่อุ้ยอันทั้งตือโอ้มีแมนเนาะ โอ้ยดอกใหญ่เพอเวออยู่กับพี่น้องยังงามอยู่ได้อค่ะพี่น้องจ๋าเห็ดก้อขาวด้วยค่ะอุ้ยเบิ่งขาเพิ่นดูนะ
โอ้ แกงดีใช่เนาะ
ยังอ่อนอยู่ได้พี่น้องยังอ่อนๆอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า อือหือ งามจ้ะพี่น้องจ๋างามงามงามพี่น้อง โอ้ยสวยค่ะพี่น้องจ๋าสวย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 จ้ะพี่น้อง อือหือ เจอเห็ดสวยๆอีสองดอกจ้ะพี่น้องจ๋า มาญาติเดี๋ยวก็โปะเด้อค่ะบัดนี้คุณนะ โปะเพิ่นกำลังกินพี่น้อง อุ้ย เพอทันเพอได้เนาะค่ะใครทันใครได้ใครเร็วใครได้นะคะพี่น้องจ๋า <laughs> แข็งแข็งอยู่เลยอ่อนๆอยู่เลยจ้ะพี่น้อง
ว้า
ว้าย
ขา
กลวงเคาะเคาะออกหน่อยดู เคาะเคาะออกเออ อืม <laughs> เกือบมาไม่ทันปลวกค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> อุ้ยดอกนี้ก็สวยพี่น้อง อืม อ่อนสวยแบบเฮี้ยนๆค่ะพี่น้องจ๋า
เห็นเลย
<laughs> มาเจอเห็ดโคนสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เจอเห็ดโคนสวยๆอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง สวยสวยดอกนี้พี่น้อง สวยจริง
อืม
ๆสวยค่ะพี่น้องจ๋า
อืมค่ะค่ะ
เราขาไปเลยอยู่
ได้ ได้มันหลุดแล้ว
อ๋อมันหลุดแล้วเหรอ ปัดฝุ่นออกนี่ สวยจ้ะพี่น้องดอกนี้สวยมากค่ะพี่น้อง ไม่มีที่ติค่ะพี่น้องจ๋า มาเจอเห็ดดอกงามๆค่ะพี่น้องจ๋าอุ้ยสะอ่อนเนี่ยจ้ะพี่น้องงามอีหลีดอกนี่เห็ดดอกนี่พี่น้อง เท่านั้นมีพอได้พี่น้องนี่นี่นี่ นอนท่าอยู่ทางเตออีดอกหนึ่งพี่น้องอยู่เตอเบื่อไหมนะนะนะ อือ งามพี่น้องงามงามงามยังไม่ได้เผิดซูนเลยเด้อยังไม่มีอะไรแตะต้องเลยนะคะพี่น้องจ๋าสวยจ้ะพี่น้อง
อืม
อือหือดอกสวยๆจ้าดอกสวยๆ อือหือ ดอกสวยๆจ้าเห็ดดอกสวยๆจ้ะพี่น้องจ๋า อู้ยปลื้มใจแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าปลื้มใจจ้ะพี่น้อง ปลื้มแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ปลื้มใจแล้วเจอเห็ดพี่น้องจ๋า อือหือ เอาดอกนี้เอาดอกนี้จะเปิดแรงเด้อเดี๋ยวมันจะตะลุยปุกเด้อ แอบอยู่กับพี่น้องว้ายนอนรอเลยพี่น้องจ๋า
เออ
<laughs> เอาได้ไหม
ได้
ยังไม่แก่โอเคโอเคยังขาวอยู่ เท่านั้นไม่พอเจอดอกอีกตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าสวยสวยดอกนี้พี่น้องนี่ สวยจ้าพี่น้องนี่นี่สวยจ้าพี่น้อง สวยได้นี่ กำลังขึ้นกำลังโผล่เลยค่ะพี่น้องจ๋า กำลังโผล่ได้จ้ะพี่น้อง งามค่ะพี่น้อง เฮ็ดไม่ได้แนวติ่งแนวตองแนวซูนเลย ยังไม่มีอะไรแตะเลยไม่มีอะไรแทะเลยนะคะนี่ กิ้งกือไม่นิยมกินกัน <laughs> <laughs> เจอลิอิแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า งามอยู่ได้ค่ะดอกนี้กะ <laughs> งามอยู่พี่น้อง <laughs> สวยด้วยจ้ะจ้ะพี่น้อง มาเจอเห็ดสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เจอเห็ดสวยๆอีกดอกหนึ่งแล้วจ้าพี่น้องจ๋าพี่นะ งามเลยค่ะพี่น้อง งามจ้า อือหือ สวยๆจ้าเห็ดสวยๆจ้า เจอเห็ดสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า งามนะคะพี่น้องนี่กำลังโผล่เลยค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่เลยค่ะพี่น้องจ๋า อ่ะเก็บน้องสาวเก็บ อืมงามค่ะพี่น้อง กำลังโผล่ดินค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ยตัวลอยปุก <laughs> เจอเห็ดงามๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นลีอยู่จ้ะ <laughs> แอบอยู่ก็ไม่เห็นไม่พ้นสายตาของสองพี่น้องมักเลาะนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ย สวยจ้ะพี่น้องจ๋า สวยสวย <laughs> สวยแบบพิการพิการ <laughs> ตรงไหนอีกดอกหนึ่งที่เราเห็นเมื่อกี้นี่ตรงนู้นเนาะ เห็นไหม มาเจอเห็ดสวยๆอีกสองดอกจ้ะพี่น้องจ๋าพี่นะงามงามพี่น้อง ดอกนี้อีดอกหนึ่งได้จ้ะพี่น้องคุณนะ เพิ่นลีอยู่ เพิ่นแอบอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง เพิ่นแอบอยู่ <laughs> เก็บเก็บเก็บสวยมากเลยสวยสวยสวย ควันยากันยุงก็ควันยากันยุง ไม่จุดยากันยุงไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง เอาดอกนี้ดอกนึง สวยมาก อยู่ในหลืบในพงในป่าจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> แต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาของสองพี่น้องจ้ะพี่น้อง <laughs> สวยจ้ะพี่น้องจ้ะสวยสวยสองดอกนี่สวยจริงๆมาเจอเห็ดโคนสวยๆอีดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ย งามเลยค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง งัดเลิกๆเด้อเฮ้ยเด้อขาเพิ่นยาวเด้อนี่เด้อ โอ้ย พี่ลึกพี่ลึกพี่ลึก เฮายามเลยก็ได้เก็บผู้เธอจ้ะพี่น้องว้ายขายาวพี่น้องโอ้ยพี่น้องจ๋าเออนะ โอ้ยขายาวพี่น้อง โอ้ยซื่นใจขนาดพี่น้องจ๋า เอ้า โอ้ย มาเจอเห็ดอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> งามแบบเฮียนๆค่ะพี่น้อง <laughs> สวยได้ค่ะพี่น้อง คลิปใหม่นะคะไม่ใช่คลิปเก่าเด้อค่ะของสองพี่น้องมักล้อนี่ใส่เสื้อผ้าตัวเก่าก็ซักทุกวันเด้อค่ะ ซักทุกวันแล้วก็ ใส่ทุกวันเห็นใส่เสื้อผ้าตัวเก่าไม่ใช่คลิปเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เห็ดเพอนี่พี่น้องมีเพอมีคนฮูจะจักอยู่ค่ะ มีคนรู้ไหมคะว่านี่เห็ดอะไรกำลังออกเยอะมากเลยค่ะพี่น้องนี่ นี่กำลังออก ไม่รู้มีสรรพคุณทางยาหรือเปล่านะคะ พี่น้อง อืมถ้ามีสรรพคุณทางยาจะมาเอาค่ะพี่น้องจ๋ารอให้เขาให้รอให้เขาโตก่อนนะคะแต่เยอะค่ะพี่น้องนี่ออก หนึ่งดอกสองดอกสามดอก สี่ดอกห้าดอก หกดอกใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรค่ะพี่น้อง แต่คล้ายๆเห็ดหลินจือนะคะพี่น้องจ๋าน่าจะมีสรรพคุณทางยาค่ะพี่น้องจ๋าถ้ามีสรรพคุณทางยาเดี๋ยวสองพี่น้องมักเราจะเก็บไปบ้านค่ะพี่น้องจ๋าแต่อันนี้ต้องไปศึกษาดูก่อนนะคะไปถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ก็ รอบป่าแล้วค่ะอ้อมป่าแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเมื่อสุป่าละ
บ่ได้เกี่ยวอยู่พี่น้อง
กันละพอได้แก้วได้แกงจ้ะพี่น้องโอ้ยมีแต่ดอกงามๆวันนี้สองพี่น้องมักเรากันละอ้อเจ้าป่าแล้วค่ะพี่น้องจ๋าละเมอแล้วจ้ะ
อืมสวยๆ
มันมีได้หามีได้แล้วค่ะหาไม่ได้หมายถึงว่าหาไม่ได้ไม่มีเห็ดแล้วนะคะเห็ดวายแล้วค่ะเห็ดออกไม่เยอะค่ะพี่น้องจ๋า สองพี่น้องมักเลาะกับขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาแยงมา อัน เบิ่งของอันมาให้ความเมตตาของสองพี่น้องมักเลาะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สองพี่น้องมาเลาะกับขอฝากซ่องของอันของสองพี่น้องมักเลาะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสองพี่น้องมักรอได้เอ็ดคลิปมือๆต่อๆไปนะคะเนาะ
ฝากติดตามด้วยนะจ้าพี่น้อง
จ้า
ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ